คุณพ่อเมื่อกี้อยู่ดีก็เหมือนวิญญาณหลุดจากร่าง
เออครับ
ครับแล้วไปเห็นอะไรนะครับ
เห็นท้องทะเล
โอ้นะครับ
แล้ว ตัวเองยังไม่แน่ใจนะเดินลงไปดู
ตัวเองยังไม่แน่ใจเดินลงไปอีกนะฮะ
เดินไปลักษณะมัน3-4 ก้าวเนี่ยเหยียบบนผิวน้ำได้
เหยียบลงผิวน้ำเลยโอ้นี่เป็นครั้งแรกที่มีประสบการณ์แบบนี้
ครับ
ว้าวขอบคุณพระเจ้าครับตบมือให้คุณพ่อด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะวันนี้เป็นวันแรกเลยที่แบบว่ารู้สึกว่าเหมือนที่คนอื่นเขาเป็นอ่ะมันอยู่ตรงนี้เลยมันอยู่ที่ท้องตรงนี้เลยแล้วมันก็ พวกออกมา ขึ้นแบบจุกเลย2 ลูกที่อาจารย์คมเดชวางนะแล้วก็ยังไม่พอน้องหวายบอกว่ารออาจารย์หน่อยรออาจารย์หน่อย <laughs> ของอาจารย์หน่อยเด็ดกว่าอีก <laughs> แล้วก็อาจารย์หน่อยมาวางให้มืออาจารย์หน่อยอ่ะร้อนเหมือนมีไฟเลยนะ ไม่รู้คนอื่นรู้สึกไหมแต่ว่าพี่เจรู้สึกว่า แบบร้อนขึ้นร้อนจี้จี้เข้าไปข้างในในหลังเลยจี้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 เข้าไปแล้วก็ออกมาถึงน้ำดีอ่ะน้ำดีออกมา คิดดูอ่ะไม่ก็เราก็ไม่ได้อดอาหารตอนเช้าเราก็กินข้าวเยอะนะแต่ว่าน้ำดีมาได้ยังไงก็ พี่เจมันจุกเลยอ่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะไป
ครับสวัสดีครับก็ ประสบการณ์นะครับก็คือ ก่อนที่เราจะได้มาเนี่ยคือผมแล้วกับน้องปิงปองนะครับป่วยเป็นไข้หนักมากนะครับก็ได้รับการอธิษฐานจากพี่น้องก็ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็หลังจากที่เรามานมัสการกันแล้วเนี่ยได้รับการวางมือไม่ว่าจะเป็นจากอาจารย์คมเอกแล้วก็อาจารย์ คมเราได้รับการขับผีครับเราไม่รู้ตัวว่าเรามีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยอาจหลาย ๆ ท่านจะไม่ทราบ คือพอเราได้อธิษฐานเนี่ย จากคนไม่ไอนั่งอยู่เฉยๆมันก็พร้อมที่จะออกมาใช่ไหมครับ ทีนี้พอถึงเหมือนที่หวายบอกรออีกนิดสักนิดหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์หน่อยจะมาอาจารย์หน่อยจะมานะครับพออาจารย์หน่อยมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ต้องการขับให้มันออก สิ่งที่มันทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอสิ่งที่มันทำให้ร่างกายของเราเจ็บป่วยสิ่งที่มันทำให้ ร่างกายของเราไม่สามารถที่จะลุกต่อสู้อะไรต่อไปได้มันออกไป อาจารย์หน่อยก็ อธิษฐานแล้วสัมผัสในใจนึกมึงออกไปสักทีเถอะออกไปสักทีกู อาจารย์หน่อยไม่ยอมปล่อยแน่ถ้ามึงไม่ออกไปอาจารย์ไม่ปล่อยมึงแน่ออกไปเถอะออกไป คือผมพยายามออกไปออกไปถ้าไม่ออกไปอาจารย์ไม่ปล่อยอะไรเงี้ย คือแบบรู้สึกแบบโอ้มันออกมาจนเหมือนพี่เจบอกมันเหมือนมันไม่มีอะไรจะออกแล้วน้ำดีอะไรมันออกมาเต็มที่นะครับก็นี่เป็นประสบการณ์ที่เริ่มทำให้เราฝังใจเชื่อว่าตอนนี้เราได้รับการรักษาจริงๆรักษาอย่างจริงจังจากพระเจ้าครับขอบคุณครับ
เมื่อเช้าเนาะเตยเป็นไข้ตั้งแต่วันแรกอะค่ะจนเมื่อเช้า พี่ต่ายวัดไข้ขึ้นมา40คือแบบโอ๊ยตายแล้วพระเจ้าทำไมเกิดอะไรขึ้นกับเตยอะไรเงี้ยค่ะพอได้รับการวางมือได้รับการขับผีออก อยากจะบอกว่าตอนนี้รู้สึกแบบโล่งอะโล่งแล้วแบบทุกสิ่งทุกอย่างแบบตัวเบามากแล้วรู้สึกแบบ โล่งโล่งมากๆแล้วก็ รู้สึกสบายตัวรู้สึกแบบ ปกติมากเลยอะค่ะแข็งแรงขึ้นขอบคุณพระเจ้าที่แบบดูแลรักษาลูกแล้วก็ขับ สิ่งชั่วร้ายออกจากตัวลูกขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพี่คมเอกขอบคุณพี่หน่อยค่ะ
สุดยอดไปเลยฮะ
ชื่อนินนะคะ มาจากบางบ่อสมุทรปราการค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับค่ายนี้นะคะ <laughs> ค่ะ คือขออนุญาต เป็นคำพยานขอบคุณเลยเนาะค่ะ ขอบคุณเพราะว่าเมื่อวานนี้แย่งกันพูดเยอะก็เลย ยุ่งกับลูกด้วยก็เลยไม่สามารถที่จะออกมาตรงนี้ได้ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่อยากจะขอบคุณก็คือตั้งแต่แรกเข้ามา ตั้งแต่ค่ายเลยเพราะว่าตั้งแต่แรกคือจะไม่ได้มา เพราะว่าเป็นเวรรักษาการของโรงเรียน เป็นรับราชการครูนะคะ แล้วก็ เป็นเวรวันที่ 12 พอดี คือต้องอยู่เวรรักษาการ เพราะว่าปิดเทอมแล้วครูต้องอยู่ที่โรงเรียนสำหรับคนเป็นเวรแต่ว่า ตอนแรกก็คิดว่าคงมาไม่ได้ เพราะสามีก็ไปต่อวีซ่า อยู่กับลูกแล้วก็กับแม่มันจะยุ่งที่ต้องพามาแล้วจะได้รับพระพรไหมมันเสียเวลากับลูกแบบเนี้ย <laughs> แต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่สามารถแลกเวรได้ มีครูในโรงเรียนเขาติดต่อมาว่าแลกเวรกับพี่ไหม เราก็ถือว่าขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ตัดสินใจสมัครเลยแล้วก็มาเลย แล้วก็ แม่ก็บอกว่าแม่ไม่ไปได้ไหมอะไรงั้น แต่เราคิดว่าโอกาสนี้แหละเป็นโอกาสที่เราจะได้กลับมารื้อฟื้นกับพระเจ้า แล้วก็พอมาถึงพี่น้องจัดห้องให้ตอนแรกบอกว่าจะให้ดูแลเด็ก10 คน คิดว่าคงไม่ไหวเพราะลูกค่อนข้างจะไม่ธรรมดา ก็เลยคิดว่าให้คนอื่น